เป็นชาวประมงกับมาเปิดผับอันไหนจะรายได้ดีกว่ากัน สวัสดีค่ะโค้ชพี่น้ำผึ้งนะคะ วันนี้โค้ชเกิดความสงสัยขึ้นมาค่ะ หลังจากได้ดูซีรีส์เรื่องนึง ชื่อว่า itaewon class นะคะ ใครยังไม่ได้ดูต้องรีบไปดูแล้วแหละ คือซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ทางบ้านดูกันหมดแล้วคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายนะคะ บอกว่าต้องดูค่ะพี่น้ำผึ้งต้องดูนะคะ เรื่องนี้สนุกมากก็เลยตามไปดูนะคะ แล้วโค้ชดูไปได้สักพักนะคะ โค้ชก็เกิดความสงสัยขึ้นมาค่ะ ว่าพระเอกของเรื่องนะคะพัคแซรอยนะคะ หลังจากที่เขาออกมาจากคุกนะคะเขาไปเป็นชาวประมงอยู่ตั้ง 7 ปี และหลังจากนั้นเขามาเปิดผับเป็นของตัวเอง โค้ชก็เลยอยากทราบว่าการทำประมงน้ำลึกนี้ได้รายได้ขนาดไหนมันเยอะกว่าไปเปิดผับไหม วันนี้เราลองมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ โค้ชไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากข้อมูลที่โค้ชหามาได้นะคะ ชาวประมงน้ำลึกที่เกาหลีนะคะ สามารถทำเงินได้เดือนละ 4.6 ล้านวอนต่อเดือนนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 4.6 ล้าน เท่าไหร่วะ <laughs> เอาคุณเป็นดอลลาร์ก่อนละกัน โอ้แสนกว่าบาทเลยนะคะ รายได้ของชาวประมงน้ำลึกที่เกาหลีอยู่ประมาณ 120,000 บาทต่อเดือนนะคะ และเรามาลองเปรียบเทียบดูกันของที่อเมริกานะคะ ที่อเมริกาจะอยู่ที่ 2,329 ต่อเดือนนะ คูณ 32 แล้วกัน อยู่ที่ประมาณ 74,000 นะคะ อันนี้เป็นรายได้เริ่มต้นนะคะ ของชาวประมงที่ยังไม่มีประสบการณ์นะคะ คือเดินขึ้นไปเข้าเรือครั้งแรกก็ได้ประมาณ 74,000 นะคะ ที่อเมริกา แล้วที่ไทยล่ะ แล้วอยากรู้ว่าที่ไทยได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ เป็นชาวประมงน้ำลึกที่ไทยนี่จะได้เงินประมาณเท่าไหร่ได้เยอะเหมือนเกาหลีไหมแสนกว่าบาทต่อเดือนเรามาดูกันค่ะ <laughs> เห็นสถิติของไทยแล้ว แอบสงสารคนไทยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพูดถึงว่าน้อยมากไหม มันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะ ดีกว่าทำงานออฟฟิศอีก แต่ว่าคิดว่าอันนี้อาจจะเป็น นี่ไง เขาบอกว่าเป็นอันนี้เป็นรายได้ของชาวประมงที่มีประสบการณ์มากกว่า 8 ปีนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วจะได้อยู่ที่ประมาณ 321,000 บาทต่อปี 321,000 บาท หาร 12 เท่ากับประมาณเดือนละ 26,000 นะคะ เกาหลีได้แสนกว่าบาทอ่ะ คนไทยได้ 26,000 แล้วมีประสบการณ์มาแล้ว 8 ปีอันนี้คือโดยเฉลี่ยนะคะสำหรับ ชาวประมงที่มีประสบการณ์มาแล้วอย่างน้อย 8 ปีในเมืองไทยจะได้อยู่ที่ประมาณ 26,000 ต่อเดือนนะคะ แล้วสำหรับชาวประมงที่มีประสบการณ์แค่ 1-3 ปีจะได้ประมาณ 240,000 ต่อปีนะคะ
200,000
241,764 นะคะ หารด้วย 12 ก็จะได้อยู่ที่ประมาณเดือนละ 20,000 บาท ถามว่าน้อยไหม ถ้าเทียบกับประเทศอื่นมันก็น้อยนะคะ แต่ว่าคนทำงานในออฟฟิศก็ได้ 12,000 15,000 อย่างนี้เนาะ แต่พูดถึงว่ามันต้องออกไปเสี่ยงชีวิตกลางทะเล ไม่ได้กลับบ้านเป็นเดือนเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ย ได้ 20,000 นี่ก็ถือว่า คุ้มชีวิตหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะคะโค้ชก็มาไขข้อสงสัยให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะว่าพัคแซรอยจากเรื่อง itaewon class เนี่ยเขาได้เงินประมาณเท่าไหร่จากการเป็นชาวประมงนะคะวันแรกที่เขาเปิดผับอ่ะเขาได้อยู่ประมาณล้านเดี๋ยวขอย้อนไปดูแป๊บหนึ่งเจอละเขาบอกว่าวันแรกที่เขาเปิดผับนะคะเขาทำเงินได้3,200,000วอนนะคะแต่ว่าเปิดผับต้องมีอะไรบ้างค่าเช่าค่าพนักงานค่าอาหารค่านู่นค่านี่ค่าเยอะมากๆเลยแต่ถ้าเกิดไปเป็นชาวประมงได้มาแล้วเดือนละ4 ล้านกว่าวอนนะคะโอเคค่ะยังไงวันนี้คนก็หายสงสัยแล้วว่าชาวประมงที่เกาหลีใต้เขาได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่นะคะแล้วครั้งหน้าใครอยากรู้ว่าอาชีพอะไรได้เงินประมาณเท่าไหร่มีรายได้ยังไงลองถามโค้ชมาได้นะคะเผื่อโค้ชก็สงสัยเหมือนกันและจำไว้นะคะใครมีปัญหาเลือกอาชีพให้นึกถึงโค้ชพี่น้ำผึ้งวันนี้ขอทุกคนฝากกดไลค์และกดติดตามเพจรุ่นใหม่ไลฟ์สไตล์โค้ชพี่น้ำผึ้งขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย